ใหม่ภู้ไทกะเสอ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ได้เอ็ดคลิปแต่โดนแล้วเนาะ <laughs> มาก็มาเอ็ดคลิปอีกมื้อนี้ก็วันอาทิตย์สิว่าหยุดก็มีได้หยุด สิว่ามีได้หยุดก็ว่ามีได้หยุด สิว่านั่นเลยว่า เอ็ดงานค้างไว้เมื่อวานนี้วันเสาร์ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ ตื่นก็แต่สองโมง มาเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ มาหาเตะเข้า เตะเข้าก็ตัวแล้วแล้ว เตะมองเผือมองมัน ทางเตอร์นี่สามีค่อยเตะ แต่ว่าตัวทางเทิง ตัวทางเทิงนั่นค่อยเตะเนาะ ตัวนี้สามีค่อยเตะ แล้วก็มาล่างเข้า มันก็มา มันก็มามาเข้าแต่เข้าพุ่นละ มีทันได้แล้ว เปิดน้ำคือ มาทั้งเบิดห้าบอ เปิดน้ำเสือจากจาก บอที่หนึ่ง บอที่สอง สาม สี่ ห้า มาทั้งเบิดห้าบอนี่ ประมาณ สองตันห้า สองพันห้าร้อยกิโลเนาะ สองบอน วันห้าบอนี่ว่าไป สองบอสัก นักกระเฮืองไรน้ำ ผู้ไปฉีด ผู้ไปฉีดปวดขี้แล่นไปขี้เกือบมีทัน <laughs> อันเลิกก็ได้ ปวดโผกอะ ฉีดไปแล้วสองบอ เหลืออยู่สามบอ แล้วแล้วก็จังจะไปกินข้าวแล้วก็ ไปหาอาบน้ำนอนพักผ่อน วันอาทิตย์หลายคนก็สิได้หยุด แต่ว่าข้อยก็ไม่ได้หยุดประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมง มาเอ็ดให้มันแล้ว เพราะว่าเขาติดสินบนเขาแล้ว เขาติดสินบนเฮอแล้ว เขาซื้ออันนั้นอันนี้เฮอแล้ว ก็ต้องได้มาเอ็ดให้เขา แพ้เงินเขาเลยก็ได้ ทันได้ไปเฮอเข้ามาอยู่มัน มากระท่าสลอนสแลนเลย น้ำกระทันได้เฮอเต็มไว้แล้วทันได้ไปเฮอ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเบิ่งอัน เสียเบิ่งผู้สีดเข้า อันนี้คือการสีดเข้าล่างเข้าเนาะ
เมืองโคเรีย
<laughs> เอา
เศรษฐีเมืองโคเรีย
<laughs> เสียทีมันเกิด เว้ย เอาก็เดี๋ยวมาสีดแล้วเลย โอน เจ๊กี้ นี่คือหน้าที่ของเรา โซนค่อยกะสิเอาเข้าไปเฮือหมาได้บัดนี้ ทำงานไปนะคะ ห้ามอู้นะคะ <laughs> ห้ามอู้นะคะ เอาเข้าไปให้หมาก่อนหมาท่าเหรอ ฮะ เดี๋ยวเข้าไปให้หมา เบิ่งหมา มันท่าอยู่บ่มันเอ็นอะไรอยู่ อันยังเสีย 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 อันยังเสียโอ้ข้าวยังเหลืออยู่เลย แต่ว่าน้ำต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ น้ำต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ เอาเอา เดี๋ยวคันมาแล้วกระโดดเซอร์โหลด ไปเอาน้ำมาเปลี่ยนนะก่อน อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนั้นตัวผู้นี่ดื้อกว่าหมูหลุดดุกว่าหมูเสือห้าตุกว่าหมู เฮ้ยมันดื้อค่ะอันนี้นะเสีย อันนี้นะเสีย อันนั้นเข้าเลยหน่อยหนึ่ง น้ำก็เลยหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไปเอาเข้าก่อน เสร็จภารกิจค่ะ ไปกินข้าวได้